สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ชื่อว่า one week later นะครับ หลังจากที่เรา run บอท STEEL นะครับไปได้ 1 สัปดาห์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นยังไง หลังจากที่ ตัวคลิปการใช้งาน Robot STEEL เนี่ยได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดปรากฏการณ์นะฮะคนสนใจแล้วก็เข้ามาใช้กันจำนวนมากนะครับ ซึ่งบอท STEEL เนี่ยอย่างที่ เกริ่นไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็คือเขาจะเป็นหลักการที่ว่ารีบเล่นรีบเลิกนะครับ ก็คือ Robot STEEL เนี่ยจะทำการตั้งเวลาไว้ตั้งแต่ประมาณสัก 10 โมงนะครับจนถึง 6 โมงเย็นนะก็คือเร่งทำกำไรไปเลยนะฮะเราตั้งเปอร์เซ็นต์กำไรได้ว่าเราจะเอา 5% หรือ 10% ในวันนั้นนะครับถ้าหากว่าเราตั้งไว้ 10% ก็ สมมุติว่าวิ่งถึง 10% ปุ๊บมันก็จะหยุดการทำงานแล้วก็นอนนะ ก็คือ STEEL ก็จะหยุดทำงานนะครับแล้วก็รอวันถัดไปเริ่มต้นวันใหม่ก็ทำงานใหม่นะครับโดยที่ก็จะคำนวณจาก balance ที่เกิดขึ้นณขณะนั้นนะครับว่าตอนเริ่มเนี่ยเขาจะเริ่มที่ balance เท่าไหร่แล้วก็วิ่งไปด้วย setting ที่เราเซตไว้นะครับถ้าเป็น 10% ก็วิ่ง 10% นี่เพื่ออะไรครับก็เพื่อที่จะให้การทำงานเนี่ยไม่ทำงานหนักเกินไปหรือไม่ไป เทรดในช่วงที่มีข่าวหรือว่าช่วงเปิดตลาดเช้าหรือเปิดตลาดค่ำนะครับโดยที่แนวคิดก็จะมีความแตกต่างกันจากตัว robot หรือว่าการเทรดด้วยมือนะครับที่จะต้องแบบโอเคตลาดผันผวนเยอะๆเราก็เลยจะเข้าไปเทรดนะตัว robot ไม่ได้ทำงานอย่างนั้นนะครับทีนี้เรามาดูครับว่าผลลัพธ์การทำงานเป็นยังไงนะซึ่งวันนี้เนี่ยตอนแรกอาจารย์จะให้ดู การเทรดของ robot แบบสดๆเลยแต่พอดีว่ากว่าจะได้ อัดคลิปเนี่ยก็พบว่า robot มันหยุดทำงานไปแล้วนะครับทั้ง2ตัวเลยอาจารย์ run มา2ตัวนะก็จะมีตัวที่เป็น 5% กับ 10% นะครับเราลองไปดูทีละตัวกันแล้วกันนะครับตัว 5% เนี่ยเป็นไงบ้างนะครับตอนนี้กำไรก็ไป 96% แล้วนะครับจากทุน 1,000 ไอ้ตรงเนี้ยตรงที่เป็น 0% เนี่ยครับ drawdown เนี่ยก็คือมันเลิกงานแล้วนะเราเรียกกันว่าโอเค robot มันเลิกงานนะครับเลิกงาน 5% จบไปแล้วก็เลย หยุดทำงานไปนะครับทีนี้ก็จะไม่มี position ค้างแล้วนะครับในรอบกี่วันเนี่ย ก็อันนี้5วันใช่ไหม3วันนี้เป็น8อันนี้ก็10วัน14วันก็จริงแต่ว่าเราเทรดจริงๆอ่ะก็แค่10วันนะครับเพราะเว้นเสาร์อาทิตย์เนาะ แบบนี้ก็ได้ประมาณวันละเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วตั้งไว้ 5% นะแต่เกินตลอดเลยและอีกอย่างมัน snowball นะครับมันเกิด snowball effect ก็คือว่าอย่างเช่น เนี่ยเห็นไหมครับ ในช่วงแรกๆมันก็ มีการขึ้นเป็น step step อย่างเงี้ยก็คือพอเลิกงานปุ๊บมันก็หยุดนะแล้วก็ทำกำไรต่อ อันนี้หยุดเสาร์อาทิตย์นะ อันนี้คือหยุดช่วงเสาร์อาทิตย์ ในช่วง 7 วันก็หน้าตาเป็นแบบนี้ถ้าเป็นช่วง 1 เดือนก็จะขึ้นเป็นขั้นบันไดอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อ่ะ ทีนี้ ไปดูสรุปดีลกันนะครับ ก็จะพบว่าในช่วงแรกๆก็ประมาณสัก 50 นะครับทำไมมันถึงได้เกิน มันเกินเพราะว่ามันวัดจาก Equity นะครับ เพราะว่าบางทีbalance มันสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ Equity มันยังไม่ถึงนะครับบอทก็เลยยังไม่ทำการปิดทั้งหมดอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ปรากฏว่า <laughs> มันก็เริ่มไปนะกลายเป็น 100 นะครับ 75 บ้าง 140 บ้าง หลังๆก็ปรับกลับมาเป็นที่ประมาณสัก 5%นะครับ แต่พอดีว่าตัว อะไรครับ ตัว balance เนี่ยมันค่อนข้างไปไกลแล้วไง นะ5%ของมันก็ไม่ใช่ 5%ของพันนะครับ มันก็เลยต้องมีการปรับให้ตัว lot initial lot เนี่ยคือ lot เริ่มต้นเนี่ยมันสูงขึ้นหน่อยนะครับ เวลาทำงานมันจะได้สัมพันธ์กับเวลาจริง ๆ หมายความว่าถ้าหากว่า balance เรามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราไม่ได้ถอนกำไรออกนะครับ มันจะทำให้ robot เนี่ยถ้าวิ่งด้วยความเร็วปกติคือ 0.01 เนี่ยเขาจะใช้เวลาในการวิ่งนานขึ้นนานขึ้นเรื่อยๆนะครับ อาจารย์ก็เลยใช้วิธีปรับ ตัว lot size เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยก็เลยปรับเพิ่ม lot size เริ่มต้นเป็น 0.02 นะครับ และที่เหลือก็ไม่ได้ปรับอะไรมากนะ เวลาช่วงเวลาทำการนะครับ ก็จะเป็น 10 โมงนะฮะ 05 นี่คือ 10 โมงนะ แล้วก็ 6 โมงเย็นก็คือ 13 เหมือนเดิม นะแต่ lot limit อะเพิ่มนะฮะ lot limit เพิ่มจาก 0.06 เป็น 0.12 นะครับ ก็คือ 2 เท่า เพราะว่า พอดีตัวไอ้นี่มันเพิ่มขึ้นเท่าตัวเนาะ 0.01 เป็น 0.02 อันอื่นก็ไม่มีอะไร target profit 5%เหมือนเดิมนะครับ max order นี่ตอนแรกมัน 10 เนาะนี่ปรับเป็น 12 ใครจะลอกการบ้านก็ได้นะครับ ลองดู ทีนี้ ถ้าไปดู อันนี้คุณสามารถดูได้ในไอ้ตรงนี้นะ ไอ้ตรง top 20 ก็มีอยู่นะ ตัวนี้นะ ตัว STEEL ตัวอะไรเนี่ย 96%เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตัว STEEL 10%นะ 10%นี่ไปไกลละก็คือ 2 เท่านะฮะ เพราะว่ามัน run ใกล้ๆเคียงๆกันนะครับ ตัว 10%เป็นยังไง ตัว 10%ก็TP ได้ทุกวันครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรช่วงแรก ๆเขาก็100 เหรียญใช่ไหมฮะ หลังๆก็มันก็จะเพิ่มขึ้น เพราะว่าเนื่องจาก balance เขาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป้าหมายมันก็เลยสูงขึ้นเรื่อยๆ ตอนหลังเนี่ย อาจารย์ก็พบว่ามัน มันเริ่ม ทำงานแล้ววิ่งไปใกล้6โมงเย็นหรือเลย6โมงเย็นมากขึ้นก็เลยมันดูมีความเสี่ยงนะครับก็เลยใช้มุกเดียวกันครับทำการปรับนะ หลอดเป็น 0.02 นะฮะเริ่มต้นนะเวลาทำการเท่าเดิมนะ10โมงเลิก6โมงเย็นเหมือนกันนะครับ lot limit ก็ปรับตามนะ เปอร์เซ็นต์ target ก็จะเป็น 10% นะครับสำหรับตัวนี้ 10% ก็สำหรับคนที่ ใจใหญ่นะครับ <laughs> มีความกล้านะคือการปรับเปอร์เซ็นต์ที่มันสูงขึ้นนะมันก็ทำให้ ตัว robot เนี่ยทำงานนานขึ้น อย่างเช่นตัว 5% นะครับประมาณสักบ่าย2ก็จะเสร็จงานละเลิกงานแต่ถ้าเกิดว่าเป็น 10% เนี่ยก็อาจจะสัก 4-5 โมงเย็นอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้ากราฟดีๆนะจะเสร็จงานเร็วเหมือนกันแต่ถ้ากราฟแบบว่าเอื่อยๆเอื่อยๆหน่อยก็อาจจะช้าก็ ไปดูสรุปดีลนะครับก็ช่วงแรกๆก็100นะฮะประมาณ100นะ แล้วก็ <laughs> หลังๆเริ่มไปแบบเกือบ200เกือบ200อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า balance มันขึ้นเร็วเนาะตอนหลังเนี่ยก็เลยมีการวันนี้อันนี้ก็เลยมีการปรับหลอตนะครับทำให้ กำไรก็พุ่งไปประมาณนี้ประมาณ300จริงๆปกติมันต้อง200เนาะแต่พอดีว่า <coughs> อย่างที่บอกคือเวลา robot มันทำงานเนี่ยมันมีการนับ Equity เป็นหลักนะครับเพราะ Equity มันยังไม่ถึง10% นะฮะมันก็จะยังไม่หยุดนะครับพอมันถึง 10% Equity ปั๊บ พอดีว่า balance มันตั้ง300กว่านะฮะกำไรไปไกลละ ตัวพอร์ตก็โอเคตามนี้นะฮะก็เป็นขั้นเป็นขั้นเหมือนกันนะครับก็นำโด่งขึ้นมาแบบนี้ แล้วจะเห็นว่าเขามีจังหวะดอดาวเนี่ยอาจจะลึกกว่าตัว 5% เพราะว่า 5% เขาก็จะแบบเลิกงานเร็วเนาะ เขาจะไม่ค่อยเจอจังหวะลากสักเท่าไหร่ นะครับ แต่ตัว 10% น่ะข้อดีก็คือ พอ balance เขาวิ่งเร็วอ่ะคุณ จะ ใช้โอกาสเนี้ยในการถอนทุนออกนะครับแล้วเอากำไรมาเล่นเนี่ยก็จะทำให้ความเสี่ยงคุณแทบจะไม่เหลือความเสี่ยงเลยนะครับก็คือเอากำไรมาเล่นคนที่ run 10% เนี่ยนะครับ เขาจะใช้วิธีคิดว่าฐานคิดของเขานะก็คือว่า ไปให้ถึง 100% ให้เร็วที่สุดนะครับอาจจะ5วันปุ๊บพอถึง 100% ปุ๊บก็จะได้เอาทุนออกนะครับและให้เหลือแต่กำไร run คราวนี้ เวลามัน run แล้วเราจะสบายใจเราจะไม่รู้สึกแบบเสียดายหรือกลัวว่าจะพอร์ตแตกอะไรเงี้ยนะครับแต่ถ้าคนที่ run 5% ก็อาจจะแบบว่าโอ้ก็ไม่แน่ใจเนาะเกิดเปิดปลายวันแรกแล้วโดนแบบฟ้าผ่าเปี้ยงนะฮะกลางวันแสกๆก็อาจจะพอร์ตแตกได้นะครับเพราะว่าตัว Robot Steel ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทนมือทนเท้าไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ชนข่าวนะครับนะใครสิ่งที่ห้ามทำเลยนะครับก็คือ1คืออย่าไปกดปิดกดเปิดตรงนี้นะกดปิดกดเปิดตรงนี้นะครับ ระหว่างวัน หรืออย่างเช่น robot ทำงานเสร็จแล้วนะครับบ่าย2แล้วคุณกดปิดแล้วเปิดใหม่อีกทีเนี่ยบอทจะเข้าใจว่าคุณจะเริ่มทำงานใหม่อีกทีหนึ่งแล้วนับต่อไปอีกอ่ะสมมติว่า robot มันเริ่มงานนะครับ ตอน 4 โมงเย็นเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะวิ่งเข้าไปในเวลาที่มีข่าวหรือเวลาที่ตลาดอเมริกาเปิดนะครับก็จะมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนั่นเอง ข้อแรกนะก็คืออย่าไปกดปิดกดเปิดนะครับ นะตอนที่บอทมันยังทำงานกลางวันอยู่นะโอเค2ก็คืออย่าไปกด เปลี่ยนค่าอะไรต่างๆเนี่ยณตอนที่ กลางวันไม่ว่าจะตอนบอทมันยังทำงานอยู่หรือบอทมันเลิกงานแล้วหมายถึงเปอร์เซ็นต์แล้วนะแต่มันอยู่ในเวลาทำงานของบอทเนี่ยเวลาคุณแก้ไขค่าปุ๊บบอทจะทำการ restart พอ restart ปุ๊บก็เหมือนกับคุณกดปิดแล้วกดเปิดอ่ะมันก็จะเริ่มทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้ robot ไปทำงานในโซนเวลาที่ไม่พึงประสงค์นะนั่นอีกข้อหนึ่งนะครับ ข้อต่อมาก็คืออย่าปรับเวลานะฮะเวลาการทำงานให้มันไปทำงานแบบทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เหมือนยูนิคอร์นนะยูนิคอร์นมันออกแบบมาให้สู้ข่าว run ทั้งวันนะครับแต่ตัว STEEL เนี่ยถูกออกแบบมาให้ run เฉพาะช่วงเวลา 10 โมงถึง 6 โมงเย็นฉะนั้นถ้า คุณไปปรับให้เวลาเนี่ยมันทำงานทั้งวันมันก็จะไปชนข่าวเละเทะเลยแต่กำไรเยอะมากเลยนะโอ้โหแต่ความเสี่ยงสูงมากคุณอาจจะได้มาแบบ วันเดียวก็อาจจะเกือบ 100% เลยอะแต่ว่าคุณอาจจะหมดไปในช่วงเช้ามาโดนลากหมดเลยอย่างนี้ก็ได้นะครับนะ มันออกแบบมาให้ทำงานคนละแบบนะ ข้อสุดท้ายเลยก็คือ อย่าเอาเงินค่าเทอมลูกค่านมลูกมาเล่นนะครับมาใช้นะในการรันบอทนะเพราะว่าความเสี่ยงมันสูงครับ นะเรื่องพวกนี้เนี่ยอาจจะต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ มี mindset ของนักลงทุนนะครับ แล้วก็การลงทุนในความเสี่ยงสูงเนี่ยท่านอาจสูญเสียเงินทุนทั้งหมดไปได้นะครับอันนี้ก็ต้องเตือนกันไว้ฝากเตือนกันไว้นะครับอย่าหวังว่าเอ้ยเราจะต้องได้กำไรอย่างเดียวเท่านั้น เราต้องรู้ว่า สินทรัพย์ลักษณะนี้การเทรดลักษณะนี้เนี่ย เขาเอาไว้ทำอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอยากแบบ safe safe คุณก็ต้อง ไป robot ตัวอื่นนะครับ robot ตัวนี้มันทำกำไรเยอะแล้วก็ทำกำไรเร็ว คุณก็ต้องรับความเสี่ยงหรือปรับค่าให้มันเสี่ยงน้อยเท่าที่คุณรับไหวนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ครับ1สัปดาห์ต่อมานะสำหรับ robot นะครับใครที่สนใจ run robot STEEL ก็ไปกดใช้กันได้นะครับสมัคร Market for You นะแล้วก็นี่ก็สมัครตามนี้เลยนะฮะสมัครมีคลิปสอนอยู่นะไปดูเอานะครับนี่กดสมัครที่ Market for You นะครับแล้วก็เอาพอร์ตมา add นะเอาพอร์ตมา add เพิ่มบัญชีแล้วก็ run บอทเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ไม่สอนนะ อ่ะสำหรับใครที่ได้กำไรไปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และที่สำคัญคือไป รีวิวใน Store ให้หน่อยนะแหม นะแหมบางคนนะเห็นนะโอ้โหกำไรแบบว่าทุกวันมาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์เป็นเดือนแล้วบางคนแบบว่ากำไรท่วมๆแล้วนะครับ ไปรีวิวให้หน่อยนะฮะใน App Store Play Store อันนี้เราไม่ได้มาขายคอนเทนต์นะ เราไม่ได้มาแบบว่าโอ้ถ่ายแล้วจะเอายอดวิวยอดวิวไม่ต้องเยอะครับ CYFREX ไม่ได้ต้องการยอดวิวเยอะ แค่มีหลักร้อยคนหรือ 200-300 คนนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะสำหรับ อะไรอะคลิปประมาณแบบนี้นะครับนะเพราะสอนให้ไป ทำเงินจริง ๆ ไม่ใช่ว่าโอ้โหดูกันเป็นพันเป็นหมื่นคนแล้วไม่มีใครทำเงินได้เลย ไม่มีประโยชน์ครับ คลิปนี้ถูกออกแบบมาให้คนดูน้อยๆแต่คนจำนวนนั้นน่ะทำเงินได้ โอเคนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ พบกับอาจารย์หมูใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
Neon dreams, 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 lines blurred in this world so surreal, surreal. I found my heart in circuits of steel, steel, steel. Logic compute the ache of desire. Can logic compute the ache of desire? Can logic compute the ache of desire? Can logic compute the ache of desire? Machine, machine, love it gleams, gleams, gleams. Data streams collide in neon dreams, dreams, dreams. Lines blurred in this world so surreal, surreal.